อ่าสวัสดีครับผมเพื่อเกม Black Survival นะ เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเคที่อืม <coughs> น่าจะไหวนะ ผมคิดว่างั้นแหละ
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
さあ、
誰かが死亡しました。
異常はなさそうですし、行きましょうか。
เดินดีลูก มาอยากเล่นขนาดนั้นอ่ะสบายอยู่นะ
最終的にあなたは屍になるでしょう。ゆよっと。
โอ้ยให้กูพักก่อนเถอะกูยังหาไม่ไม่เสร็จเลย อ๋อ โอ้ my god รูทแห่งงง ผมเรียกว่ารูทแห่งความมึนมึนงงนะ ไม่ ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ยังได้อยู่ อืม สามเลยเหรอ
最初の禁止区域が設定されました。
ก็ได้ ทำกำไร ทำ
よっと。いけ。い
อย่ามายุ่งกับฉัน
最終的に
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
あなたは屍になるでしょう。
โอเค ได้ทุกอย่าง
いっそ死ぬ方がよくあり。
อ่าติติกาได้แล้ว เยี่ยมไปเลย อ๋อ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้จะบ้าตาย
にかいめの禁止区域が選定されました。
หยุดเถอะนะ
最終的にあなたは屍になるでしょう。
สงสารหนูหน่อยหนูกำลังแบบกำลังหนีอย่างแห่งความเอาเป็นเอาตายเลยนะ
いよっと。
สงสารคุณหน่อยเถอะ โอ้ยพวกหมีทั้งหลาย พวกน่ารัก
死ぬ方がよくあり、遺言はよっと。
อ้าวโดนลุมตี
いっそ死ぬ方がよくありません。いっ
อย่างนี้รับไม่ได้ อย่างนี้รับไม่ได้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห เยี่ยม
ゆい
อืม ให้กูแบบไปสบายเถอะนะแบบว่าให้ ไอ้ทุกสกิลทุกอโน
遺言は用意されてますか？
ทุกอโนจริงๆ เฮ้ย ว่าจะร้องไห้อะ ถ้าแบบว่าโดนสองคนลุมตีไป อือหือ เฮ้ย ถ้าเป็นคุณอะ คุณก็รู้สึกร้องไห้นะเว้ย ไม่ใช่ไม่ร้อง ผมเนี่ยร้อง
さんかいめの禁止区域が選定されました。
いっそ死ぬ方がよくありません？
さよっと。最終的にあなたは屍になるでしょう。さえい。いけ。ゆいよっと。いけ。さえい。いっそよっと。ゆいけ。さえい。いっそ死ぬ方がよくありません？ゆいよっと。ゆいけ。
あいた。
ไม่ได้
ファーストキール。
ゆい。
สุดยอดแห่งความอันทุอุทัย
ゆいけ。さよっと。いけ。ゆい。さいけ。
หนูจะสู้กับฉันหรอ
いっけ。ゆい。
禁止区域が設定されました。
遺言は用意されてますか？よっと。
เออ timing ว่ะโคตรจะเกลียด timing เด็กพวกนี้เลย
いっそいけ。遺言は用意されてますか？
เหมือนคราฟแบบอันนี้เผื่อไว้นะขอบคุณใครได้ไอ้นั่นไปก็ปล่อยมันไปละขี้เกียจละ ทำกรงเล็บครับ <coughs> หาไฟแช็ก ต้องมีสิ มันต้องมี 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 มันต้องมี
最最終的にあなたは屍になるでしょう。
มันต้องมี มันต้องมีสิ เฮ้ย บอกว่ามันต้องมีไงล่ะ อืม ทำไมอ่ะ ก็แค่ไฟแช็ก มันจะยากอะไรขนาดนั้น
いえいよっと。
ก็แค่ไฟแช็กอะไอเวนเอ้ย
ゆいけ。
ก็แค่ไฟแช็ก
いっそ死ぬ方がよくありません？最終。
โอเค ก็ต้องหาไฟแช็กแล้ว อันนี้จริงจังเลย อ่ะ สงสารหน่อย เด็กตาดำๆเขาหิวไก่อ่ะ รู้ไหม อยากกินไก่ ประประทานชีวิตน่ะ สงสารกูหน่อยสิ
ゆいけ。
สงสารกูหน่อย
いっそ死ぬ方がよくありません？
ก็แค่สงสารกูหน่อยอ่ะ ทำไมอ่ะ คำว่าสงสารไม่มีเลยเหรอในบรรณานุกรมอ่ะ โอ้โห อุ้ย พระเจ้า พระเจ้าเกลียดหนู โอเค ตรงนี้ทิ้งไฟแช็กไว้ สงสารกูหน่อยแท้
遺言は用意されてますか？
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ โอ้ยกดเก็บผิดแม่งเอ้ย ไม่งั้นได้ละ เช็ดเป็ด ทำไมอ่ะ แค่ขาไฟแช็กมันจะยากอะไรขนาดนั้น
最
ไฟแช็ก
最終的に
ไฟแช็กเฉยๆ
あなたは屍になるでしょう。
ก็แค่หาไฟแช็กอันนึง สงสารเด็กตาดำๆได้ไหม ไฟแช็กอันเดียวที่เล็กๆ มันจะได้สบาย
遺言は用意されてますか？
เรียบร้อย สองวิ ก็เท่านั้นเอง ก็แค่ไฟแช็กที่น่ารักของฉัน หามันหาก็หาไม่ให้หา ทำไม สลามไม่มีไฟแช็กอะกูรู้แล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลย ได้แหละ
いいけ。いよっと。
ไม่พึ่งแห่งตนละไอ้บ้า
ゆえゆいけ。
ろっかいめの禁止区域が選定されました。
遺言はよ。えいよっと。最終的にあのいえいさ
อยากได้เหรอ มี
さいけ。
มี Delivery ให้ ไม่จำเป็นละผมว่า รองเท้ารองเท้าดูเลือดยังจำเป็นอยู่
ゆえいいっそ死ぬ方がよくありません？ゆよっと。いえい。
อืม พระเจ้าทรง มาโปรด เยี่ยม <coughs> แล้วเรามีน้ำมันเห็นอยู่ บอกเลยสแต็กพระเจ้ามาก สิบสแต็กแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดอีกา เยสเป็ด โดนอย่างนี้เข้าไป
最終的にあなたは屍になるでしょう。
ออกที่ บอกเลยใครมาอยู่เนี่ยเตรียมร้องไห้แน่
ななかいめの禁止区域が選定されました。
現在の生存率はごじゅっパーセントです。
いさいけ。
ダブルキール。
さえ遺言は用意されてますか？
最終生存者さんにんです。
遺言は用意されてますか？さよっと。いえいけ。さえいよっと。遺遺言は用意されてますか？いけ。さよっと。いっそ死ぬ方がよくありません？ゆいいけ。さい
トリプルキール。区域が選定されました。最終生存者ふたりです。
さよっと。いえい。
クワドラキール。
โอเคครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ โอ้โห สุดยอดแห่งการโดนตี บ้าไปแล้ว